สวัสดีครับ พบกับพวกเรากับ P.ONE สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เราก็จะมาอธิบายนะครับสำหรับประโยชน์ของ ROM นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อจอ Android นะครับติดรถของท่านนะครับ แล้วก็ยังสงสัยว่า ROM เยอะๆมีประโยชน์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเลยนะครับ ว่า ROM เยอะมีประโยชน์อย่างไรนะครับ สำหรับการเล่นไฟล์เพลงทั่วไปของเรานะครับ เราจะเล่นผ่านตัวนี้นะครับ USB นะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องที่มี ROM เยอะนะครับ เราก็สามารถจะโหลดไฟล์เพลงไฟล์หนังจาก USB ตัวนี้นะครับ ใส่เอาไว้ในเครื่องได้เลยนะครับ ROM เยอะก็เราก็โหลดไฟล์เพลงได้เยอะนะครับ เพื่อใช้ในการเล่นถัดไปนะครับ เมื่อเราไม่มี USB หรือลืม USB เราก็สามารถจะเล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังของเรานะครับ ผ่านตัวเครื่องจอ Android ของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายวิธีการโหลดไฟล์เพลงนะครับ ไฟล์หนังของ USB ตัวนี้นะครับ มาไว้ในเครื่องเพื่อใช้ในการ เล่น เพลงหรือวิดีโอถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเลยนะครับ ก็เราก็ USB นะครับ เสียบเข้ากับ ช่องสาย USB ของจอ Android นะครับ เข้ามาที่การจัดการไฟล์นะครับ สำหรับไฟล์จาก USB นะครับ ก็จะอยู่ในตัว USB ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ Copy ไฟล์จาก USB มาไว้ในเครื่องของเรานะครับ ก็คลิกที่ตัวนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปกดที่ตัวหนังสือซ้อนทับกัน2อันนะครับ กดค้างไว้นะครับ เอาไว้ในตัวเครื่องนะครับ พอกดวางครับ เครื่องก็จะทำการ ดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ นี่ครับ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้ามาดูที่ไฟล์เพลงนะครับ มันจะเข้ามาอยู่ที่ ROM ของเราแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็ตัวนี้จะเป็นไฟล์จาก USB นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไว้ในเครื่องที่เราโหลดมาไว้ในเครื่อง ROM ของเรานะครับ นี่ครับ ก็ไฟล์เพลงจากรัชยูที่เราโหลดมาไว้เมื่อกี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ สำหรับไฟล์วิดีโอเราก็ใช้วิธีการ Copy เหมือนกันเลยนะครับ ก็เข้ามาที่จัดการไฟล์ของเครื่องนะครับ นี่ครับสำหรับไฟล์วิดีโอก็ กดค้างไว้นะครับ แตะที่ตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ กดวางได้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ สำหรับไฟล์วิดีโอที่เราโหลดมานะครับ เราก็สามารถมาเล่นได้เลยนะครับ
อันนี้
นี่ครับ อันนี้ที่เราโหลดมาใหม่นะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ครับและเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการย้ายไฟล์เพลงไฟล์หนังใน USB มาไว้ใน ROM ของเครื่องนะครับ สำหรับท่านที่สงสัยว่า ROM เยอะๆมีประโยชน์อย่างไรก็เราจะอธิบายไปแล้วนะครับและเกิด ถ้าหากสนใจ จอ Android ตรงรุ่นตัวไหนนะครับหรือย่อไหนของรถก็สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับเรามีให้เลือกทุกรุ่นนะครับก็ติดต่อเราได้ที่ P1 สุราษฎร์ธานีนะครับโทร 0818694893 หรือสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpomarket.com นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ